กรรมคืออะไร ศาสนาพุทธสอนให้เชื่อเรื่องกรรม และการเวียนว่ายตายเกิด ชีวิตของคนเราทุกคนที่ดำเนินอยู่ในทุกวันนี้ ถูกกำหนดไว้ด้วยกรรม และขึ้นอยู่กับการกระทำหรืออกรรม ทั้งในปัจจุบันและกรรมเก่า ที่เป็นทั้งเรื่องของกรรมดีและกรรมชั่วในอดีตที่ติดตามเรามาทุกภพทุกชาติ เราทำกรรมอะไรไว้ ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น ซึ่งมีทั้งดีและชั่ว และผลของกรรมนั้นก็เรียกว่าวิบากกรรม คนที่ได้รับวิบากกรรมไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ การเจ็บป่วย หรือเรื่องเดือดร้อนอื่นๆ เรามักโทษว่าเป็นเพราะโชคชะตา หรือที่ไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา ก็จะพูดว่ามันเป็นเหตุบังเอิญ ไม่ก็โทษไปถึงเทวดา พรหมลิขิต โทษสิ่งอื่นคนอื่นเสมอ ไม่มีใครโทษตัวเองที่สร้างกรรมหรือก่อกรรมไว้ ทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องของกรรม เราเรียนรู้เพื่อที่จะได้เข้าใจเรื่องของกรรมแบบทะลุปลุกโปร่ง รู้แจ้งเห็นจริง เพื่อที่จะได้ไม่ใช้ชีวิตบนความประมาท เพื่อที่จะได้อยู่กับกรรมอย่างเข้าใจ และเมื่อเข้าใจก็จะยอมรับทำให้มีความสุข เพราะจะทำอย่างไรเราก็ไม่อาจหนีพ้นกรรมที่ทำเอาไว้ แม้จะเกิดตายไปอีกหลายร้อยชาติหรือกี่ชาติก็ตาม จนกว่าจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เข้าสู่ความหลุดพ้นจนสิ้นกิเลส ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก มนุษย์เราก็มีกรรมชนิดหนึ่งที่พาให้มาเป็นเช่นนี้ ซึ่งต่างก็ถูกกำหนดมาแล้วทั้งสิ้น และให้ตระหนักในกรรมของสัตว์ทั้งหลายว่ามีต่างๆกัน เราจึงไม่ควรดูถูกเหยียดหยามในชาติกำเนิด ความเป็นอยู่ของกันและกัน เพราะสัตว์ทั้งหลาย มีทั้งกรรมดีกรรมชั่วเป็นของของตน ในทางพุทธศาสนา บอกไว้เป็นสัจธรรมว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม และกรรมคืออะไรกันแน่มีความสำคัญอย่างไรกับเราบ้าง กรรม แปลว่าการกระทำ ได้แก่การกระทำทางกาย เรียกว่ากายกรรม ทางวาจา เรียกว่าวจีกรรม และทางใจ เรียกว่ามโนกรรม และทางแห่งการกระทำ ก็จำแนกออกเป็น สองอย่างคือ กรรมฝ่ายไม่ดี หรือกรรมชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม สำหรับกรรมฝ่ายดีเรียกว่า กุศลกรรม กรรมฝ่ายดีหรือกรรมฝ่ายไม่ดีนั้น อยู่ที่การกระทำกรรมนั้นๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ตัณหาเป็นกรรม สมุทัยคือเหตุให้เกิดกรรม มรรคเป็นทางดับกรรม ฉะนั้น จึงไม่ต้องกลัวอดีต แต่ให้ระวังปัจจุบันกรรม และระวังใจ ตั้งมั่นให้มั่นไว้ในธรรม ธรรม ก็จะรักษาให้มีความสุข กาล